เรื่องของที่มาแล้วก็ที่ไปของงานศิลปิน Festival 2 ซึ่งเราใช้ชื่อกิจกรรมว่าศิลปะแปรพันธ์แล้วก็วรรณศิลป์ค่ะ ในตัวงานนะคะเรามีการวางแผนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ศิลปิน Festival 1 ที่จะเป็นปีที่แล้วจะเป็นเรื่องของศิลปินแห่งชาติค่ะ ที่คนพิษณุโลกได้รับเป็นศิลปินแห่งชาติมากถึง 2 คน ตรงนั้นเราก็นำมายกย่องผ่านตัวกิจกรรมต่างๆค่ะ ในปีนี้นะคะเราขยายนอกเหนือจากเราเชิดชูคนพิษณุโลกแล้วค่ะ ก็ขยาย scope ไปในระดับประเทศของทั้ง 3 กิจกรรมเลยค่ะ โดยมาเริ่มที่กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมทัศนศิลป์ ปีนี้จะเล่นเป็นเรื่องของศิลปะค่ะ ทุกท่านคะโดยปกติแล้วถ้าเราไปเดินงานแกลเลอรี่ต่างๆ เรามักจะเห็นตัว ภาพที่สำเร็จแล้ว เป็นภาพสวยงามต่างๆ แต่ว่าในตัวงานศิลปะของเราค่ะ เราจะเปิดให้ท่านชมตั้งแต่เป็นเฟรมสีขาวๆ ในวันที่ 16 ธันวาคมค่ะ ศิลปินที่มาเขียนเฟรมสีขาวๆของเราอะค่ะ จะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติ แต่ว่าเป็นคนไทยทั้งหมดนะคะ จากทุกภูมิภาค รวมทั้งหมด 10 ท่านค่ะ จะมีทั้งคนพิษณุโลกด้วย มีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศิลปินทั้ง 10 ท่านจะมีผลงานการันตีด้วยรางวัลระดับนานาชาติ แล้วก็เป็นตัวแทนของศิลปินไทย ให้เข้าไปร่วมเวิร์กช็อปงานในประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะ แล้วในวันที่ 16 เขาก็จะมาโชว์การเขียนงานศิลปะประเภทสีอะคริลิกให้กับพวกเราได้เห็นกัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราจะได้เห็นตั้งแต่ต้นกระบวนการว่าศิลปินเริ่มในการเขียนอย่างไร ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็เปิดโอกาสให้กับเยาวชน ทั้งในโรงเรียนประถมศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษา แล้วก็ในระดับอุดมศึกษาที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามาดูศิลปินทำงานได้ทั้งหมดเลย กิจกรรมนี้จะจัดที่ห้องสิริราชภัฏค่ะ เราจะเปลี่ยนห้องสิริราชภัฏให้เป็นลานเวิร์กช็อปที่ถ้าหากว่ามีท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูงานได้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ศิลปินทั้ง 10 ท่านแล้วเรายังมีศิลปินของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ